เดินกลับ เดินมาก็ต้องเดินกลับ เดินกลับคนเดียวไม่มีใครเดินดู เป็นเท่าไหร่เวลา40 บาท อิ่มแปร่นะคะ
ใครมีความรู้นะคะเรียกนกยังไงบอกด้วย ตอนนี้เราเรียกนกมาทั้งเมืองแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนเข้ามาช่อง Channel Utka. J ครั้งนะคะ วันนี้วันว่างอีกแล้ว เรากำลังจะเดินไปเที่ยวชายทะเลดำนะคะคราวที่แล้วเจไปเดินเล่นนะ ไปนั่งแถวแถวชายทะเลดำอะค่ะ แล้วก็เจอแบบอุ้ยนกนางนวลเยอะมาก เยอะแบบเยอะเป็นฝูงอะค่ะ แล้วก็มีคนตุรกีอะเขาเอาอาหารมาแบบมาให้นกนะ แล้วนกก็แบบบินมาเต็มเลยอะค่ะ เจก็เลยว่าวันนี้เดี๋ยวจะไปหาขนมปังเอาไปให้อาหารนกกันนะคะ ตรงชายทะเลดำเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศว่าแถบนั้นนะคะ โอ๊ยเหนื่อย <laughs> หายใจไม่ออก <laughs> พูดไปเดินไปเหนื่อยอะ เอาใหม่ เดี๋ยวเราจะไปดูแถบนั้นกันนะคะ ว่าคนตุรกีแถวนั้นเขาให้อาหารนกกันไหม แล้วก็เราให้อาหารนกกันนกมันจะตอบสนองอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดู ตอนนี้เดินอยู่บนท้องถนนไม่ค่อยมีคนนะคะ ขอเปิดหน้ากากก่อน เดินไปพูดไปไม่ไหว <laughs> หายใจไม่ทัน วันนี้อากาศค่อนข้างอุ่นนะ ประมาณ 18 องศาค่ะ เจ เมื่อกี้ดูพยากรณ์อากาศ ประมาณ 18 องศา แล้วก็แดดไม่แรงนะคะ วันก่อนไปแดดแรงมาก <laughs> สวัสดีนะ <laughs> Приветствуй.
Здорово всем.
<laughs> ทุกคนคะ คนเยอะมากนะคะในโฮป้า ทำไมคนเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 2 โมงนะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่กลาง center เลย ตอนนี้พูดเยอะไม่ได้ด้วยค่ะ พูดเยอะก็หายใจไม่ทัน แล้วก็ถอดหน้ากากไม่ได้นะคะ เอาเป็นว่าดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ ก่อนจะไปถึงชายทะเลชายฝั่งทะเลดำนะคะ ตรงนี้คือแบงค์เยอะมากนะคะ แบงค์มีแทบทุกแบงค์ของตุรกีเลยค่ะนะ แล้วก็สถานที่ เกี่ยวกับสถานที่ของราชการค่ะ ของราชการนะคะ ติดต่ออะไรก็อยู่แถวนี้หมดเลย นี้นะคะ เรามาอยู่บนสะพานลอยนะคะ เราอยู่กลางสะพานลอยนะคุณ <laughs> คนเดียวเลยอ่ะ ไม่มีใครข้ามสะพานลอยเลย ส่วนใหญ่เขาจะข้ามกันที่ถนนเลยนะคะโฮป้าถึงจะเป็นเมืองเล็กๆนะคะ แต่เขาเหมือนจะเป็นเมืองที่แบบเป็นเมืองเหมือนเศรษฐกิจประมาณนึงอะค่ะ เพราะว่าเขาจะติดกับชายแดนจอร์เจียนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางข้ามประเทศไปทางฝั่งจอร์เจีย ฝั่งรัสเซียอะไรเงี้ยก็ต้องผ่านเมืองโฮป้านะคะ โอ้ยสวยเวอร์อยู่คนเดียว สวยเวอร์ตอนนี้คือคนทั้งเมืองมองเจหมดแล้วนะเสื้อสีชมพูแล้วก็อยู่บนสะพานลอยคนเดียวอยู่ทำไมก็ไม่รู้ <laughs> ไปดีกว่า ตรงนี้เป็น stadium นะคะ เป็นเหมือนที่แข่งขันอะไรเล็กๆกันเนาะริมทะเลดำเลยค่ะ เมืองติดชายทะเลมันก็ดีแบบนี้ละเนาะเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นนะคะ เดินตรงไปทางนู้น เดี๋ยวแฟนทำธุระเสร็จเราจะเดินทางนู้นนะคะ ตรงนู้นเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเป็นชายหาดมีพวกหินเล็กๆ สามารถไปนั่งได้นะคะเขาจะไม่เป็นเหมือนหาดทรายแบบบ้านเรานะ จะเป็นเหมือนก้อนหินกลมๆมนๆอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูหินเขาก็สวย เดินกลับ เดินมาก็ต้องเดินกลับ เดินกลับคนเดียวไม่มีใครเดินด้วย อากาศดีมากเลยวันนี้คือใส่เสื้อกันหนาวตัวนี้มาแบบร้อนมาก แล้วก็ใส่ไหมพรมข้างในนะคะ เช็คอากาศแล้วนะ แต่ว่ากลัวว่ามันจะมีลมก็เลยต้องใส่เสื้อกันหนาวกันลมมาด้วยนะคะ ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะ ไม่อยากไม่สบายที่นี่นะคะ เอาอุ่นไว้ก่อนร้อนไปไม่เป็นไร ถ้าเกิดหนาวไปมันไม่ดีนะคะ ร่างกายบางทีมันปรับไม่ทัน ลงดีกว่า มีคนเดินมาละ ทุกคนตอนนี้เรามาซื้อโดนานะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งปิกนิกที่ชายฝั่งนะ นี่ซื้อโดนาคนละอันตีคาโกยซากาซา
Turist
สกุริเซม
себе.
<laughs> เจสั่งเป็นโดเนียไส้เนื้อนะคะ ส่วนแฟร์เป็นโดเนียไส้ไก่ ร้านนี้ราคาไม่แพงนะคะสกุริเซสก็เกษตรตอนนี้รอราคาอยู่ ยังไม่สามารถถ่ายต่อได้นะคะ เพราะว่ารอราคาอยู่ โอเคได้บิลมาแล้ว <laughs> คือเขามีเหมือนเป็นเซตอะค่ะ เซตเป็นโดเนียไก่นะคะ ก็คือเป็นโดเนียอันนึง แล้วก็มีไอรันอันนึง ไอรันคือหน้าตาเป็นแบบนี้ ไอรานอันนี้เรียกว่าไอรานนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นโยเกิร์ตเค็มๆนะ เขาจะกินกับโดเนียกัน แล้วก็เนียไก่กับไอรัน1แก้วคือ15 ลีรา60 บาทนะคะ คืออิ่มเลยโดเนียไส้เนื้อนะคะ มันอยู่20 บาท 20 ลีรานะคะ 20 ลีรา ก็80 บาทนะคะ มื้อนี้80บวกเป็นเท่าไหร่เวลา40 บาท อิ่มแปร่นะคะ ได้มาแล้ว มี2อย่าง2โดเนีย2ท่อน2แท่งนะคะ แล้วก็ไอราน1แก้วใหญ่ Пять штук? Четыре? Шесть? Много тогда. Очень много. Пять сок хочу. А вот наверх что это? Лимонад, что ли, возьму?
Наверное, газированное что-нибудь.
Давай лимонад хочу.
Холодный?
Это да.
Лимонад давай. เอาน้ำมะนาวไปนะคะ ลูกค้าเรามารอแล้วนะ นกเต็มเลย นะคะ ตอนนี้จะถือกล้องแล้วทุกคนก็มองที่กล้องเจทั้งหมดทำไมเราถือกล้องใหญ่ไปแล้ว จริงๆกล้องจะเล็กนะแต่ว่า ต่อกับโทรศัพท์มันก็เลยแบบดูเหมือนกับมันใหญ่ คนก็มองเราควรจะปิดกล้องกันไหม หิวมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้หิวมากเพราะว่า กินข้าวกันไปตอนประมาณ9 โมงเช้านะคะแล้วก็รอเวลาให้แบบ
Ага.
แดดออกแดดก็ไม่ออกก็โอเคบ่าย 2ออกมาตอนนี้น่าจะประมาณ3 โมงแล้ว หาทำเลเจอแล้วค่ะ แต่นกไปไหน กระเดียมจี้สิ
Там.
<laughs> หาทำเลที่นั่งเจอแล้วแต่ว่าหานกไม่เจอนะคะนกไปไหนไม่รู้อะ ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนั่งกินกันตรงนี้นะเอาของมา นี่ของกินของเรานะคะเป็นโดนยานะคะแล้วก็นี่ขนมปังจะให้นก ซึ่งตอนนี้ไม่มีนกนะไม่มีนกนะคะไม่รู้ว่า จะได้ให้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวลองดูว่าเราจะเรียกนกกันมาได้ไหมนั่งกินก่อน
อร่อยมากเลยอ่ะ นี่ไส้เนื้อค่ะมันจะเป็นแบบใส่แบบมะเขือเทศแล้วก็ใส่ เขาเรียกว่าไบนาโรสนะคะ อร่อย ทุกคนระหว่างเรากินข้าวไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองเรียกนกดูว่าเขาจะมาไหม ใครมีความรู้นะคะเรียกนกยังไงบอกด้วย Кто-нибудь видит меня? Наступает. Наступает. Yes, yes. Давай. ลานะ การง้อนกให้มากินขนมปังไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ อ่ะระหว่างนี้นกยังไม่มาเรากินต่อนะคะทุกคน มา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 เร็ว ข้างหลังนกเต็มเลยเร็วเร็วเร็ว อ่า Слишком высоко летит ทุกคนตอนนี้คุณหมอพยายามจะเรียกนกมานะคะ <laughs> เพื่อทำเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จนะคะ โอ้โหยืนซะสูงเลยยืนซะสูงเลย โอเค สู้ๆนะคะมาเป็นกำลังใจให้คุณหมอ นกมีไหมลูกมีนะนกก็อยู่ข้างบนนะทุกคน นกอยู่ข้างบนค่ะแต่เหมือนเขาแบบ เขามีธุระเขารีบอ่ะพี่โช พี่โชมาแล้ว ผมบ้านะเราเรียกตั้งนาน <laughs> ไม่ยอมมา หมอเรียกมาเลย อ๋อเขาดูที่หน้าตานะคะหน้าตาคนตุรกีนะคะ โอ้ยบ้านะเอามาเอามาเดี๋ยวไปตาม เอ้า
Hani mi kaymak kaymak.
Смотри, потом
Burada kamera. Kamera bizim başı ortada.
ทุกคนเราประสบความสำเร็จแล้วนะคะ นกเต็มเลย แอบสมที่ตั้งใจไว้นะคะเราเอาขนมปังมา4 ก้อนนะแล้วก็มาเรียกน้องนกแล้วน้องนกเขาก็มาถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ นี่ถ้าเกิดใครมาตุรกีแล้วนกนางนวลมีเยอะนะคะที่อิสตันบูลโคตรเก่งเลยอ่ะเจเคยให้ขนมปังยื่นให้เขาตอนที่อยู่บนเรือนะคะ ก็ แบบมาโฉบอ่ะเก่งมากที่อิสตันบูลเจว่าน่าจะมีประสบการณ์เป็นนกที่มีประสบการณ์ที่สุดอ่ะ
Они нас не кусают.
คนมาเยอะมาก
Ой, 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 ой.
ตอนนี้เราเรียกนกมาทั้งเมืองแล้ว
Let's go.
เรียกนกมาทั้งเมือง แต่นกเขาก็โอเคนะเขาไม่มาแย่งเราจากมือนะทุกคน
Второй даю. Второй даю.
Если мой папа приедет, очень нравится, он купит очень много.
Цели бросит хлеб, да? Не кусок даже.
Да, он такой носит, да, и потом поставит себе и потом. ทุกคนคะตอนนี้เราให้ อาหารนกหมดแล้วนะ
Они под ногой уже.
ตอนนี้เขาไม่อยากได้เพิ่มอะทุกคน
Кусок собирает.
อ๋อเขาไม่ได้อยากได้เพิ่มหรอกเขามาเก็บอันที่ร่วงนะ เยอะมากเลยค่ะทุกคนถ้าเกิดใครมานะไม่จำเป็นต้องเป็นที่ฮกป้านะคะในตุรกีคือเยอะมากนะนกนางนวลนะแล้วก็ขนมปังราคาไม่แพงนะคะที่นี่เราขนได้เลยนะไปถึงร้านที่ขายขนมปังอะค่ะราคาประมาณ4 ถึง 4 บาทประมาณ5 บาท6 บาทอะไรประมาณนี้ไม่เกินนะคะแล้วก็ไม่แพงมาก สามารถซื้อมาได้เลยนะคะซื้อขนมปังมาได้เลยเยอะๆได้เลยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นตามชายหาดนะที่ไหนก็ได้ค่ะเขาก็จะมีนกกระจิบนกกระจอกอะไรเงี้ยค่ะคือตามพื้นแล้วเขาก็ให้กันนะคะคนตุรกีอันนี้ก็คือเป็นยามว่างของเราสองคนนะคะมาเดินเล่นแล้วก็มาให้อาหารนกเนาะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามช่องแล้วก็ติดตามคลิปนี้มานะคะถ้ายังไงเดี๋ยวตามคลิปหน้านะว่าเจจะถ่ายอะไรมาให้เพื่อนๆดูนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับคลิปนี้ด้วยนะถ้าเกิดชอบนะคะอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง Utka. J นะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ทุกคนเราเจอแมงกะพรุนค่ะ เจอ แมงกะพรุนมาเกยตื้นอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม กลิ่นเขาสวยนะแต่ว่าเขาไม่ได้มีสีสันอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ สวยมีแบบนี้ด้วยอ่ะก็ไม่รู้ว่า โอ้กระปุกกระซิวเลย <laughs>